หายากนะคะ บอกเลย คุณมีต้นนี้เก็บไข่นะคะ ใส่ใ
ตอนนี้กำลังโชว์พญาล้างไตนะคะ
บหนึ่งกำมือต่อหนึ่งหม้อต้มยา
พญาล้างไตนะคะ
ไม่ใช้ค่ะ มาก แมลงชอบมากัดกินเป็นรูโพรงหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะพญาล้างไตนะคะ ขยายไปด้วยรากเนี่ยดูรากนะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้ต้นพญาล้างไตนะคะเอามาให้ดูนะคะ
กำลังทำค่ะกำลังทำค่ะ
กำลังจะขยายพันธุ์
ค่ะ
ด้วยรากนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่า โอเคอยู่นะคะใครที่สนใจ
ถ้าใครมาที่นี่นะคะ อาจารย์
ตอนนี้ทุกคนก็มาดูนะคะพญาล้างไตว่าหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับตำรับป้องกัน
มันจะเป็นพุ่มเหมือนสแกนางนะคะ ฟ้าทลายโจร
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนี่ยคุณหมอจะ
ต่อไปเราจะไปเป็น
มีการใช้นะคะ อย่างที่เราได้พาเห็นนะคะ มีการ
เราจะเป็นตัวยาล้อมนะคะ
ตุนไว้นะคะเป็นยาล้อมนะคะ
นี่คือตัวยาล้อม ส่งตัวแทนมานะคะ
เราน่าจะเห็นได้หมดเลยนะคะ ลุล้างแล้วก็ล้อม
แล้วทุกคนจะได้ถ่ายรูปค่ะ
ต่อไปบำรุงใช่ไหมคะ ต้องไปดูว่าบำรุงอย่างไรค่ะ อันนี้ตำรับฟื้นฟูนะคะ
ตัวนี้รักษาอะไรได้บ้างอันนี้ของหมอได้ไหมคะ
ตำรับฟื้นฟูร่างกายนะคะ
ของใครคะ เอามานี่ค่ะเดี๋ยวหมอ
ตำรับนี้เป็นตำรับฟื้นฟูร่างกายนะคะ
เดี๋ยวเราจะดองตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ
คือลุล้างล้อมแล้วก็ฟื้นฟู
แล้วหมอจะบอกสรรพคุณทีหลังนะคะ หลักการใส่เราใส่รากลงไปก่อน ใส่อย่างนี้นะคะ เรียงให้สวยงามเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างแล้วผึ่งลมให้แห้งนะคะ เราจะใช้ประมาณนี้นะคะ ให้มันหมาดๆ
เล่นใกล้ชิดครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
เล่นใกล้ชิดเดี๋ยวเราไม่รู้
ใส่รากลงไปก่อน รากต้นนะคะ นี่ต้นนะคะ เราหั่นแล้วนะคะ ต้นของเขาเนี่ยค่ะ
คุณปัญญา
แล้วก็ใส่ลงไป
ยานี้ทำไมปรุงยากจังเลยอ่ะ
สลับกันนะพี่
วันที่ 9 นี้นะคะ ปลดล็อกแล้ว ถ้าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยค่ะทำได้อย่างสบายใจเลยนะคะ วันที่ 9 นี้ใจเย็นนิดนึงนะคะ เราจะใส่ ตัวชูกำลังนะคะ
อะไรคะ
อันนี้โดค่ะ โดนะคะ โดค่ะ โด รู้สึกจะไม่จะหายดับดับ แต่ตัวนะคะ มีม้ากระทืบโล มีกำแพง7ชั้นนะคะ มีเถาวัลย์เปรียงนะคะ
มีสาวน้อยตกเตียงไหมอ่ะ
มีค่ะ มีสาวน้อยตกเตียงด้วยนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้กดลงไปข้างบน ตัวนี้เขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะนะคะ ยาอายุวัฒนะ มีใครเคยได้ยินบ้าง
เคยครับอายุยืน
กินตัวนี้เต่งตึงด้วยนะคะ ห่อนี้จะพอดีในการใส่ยานะคะ ใส่ยาจะเป๊ะมากเลยนะคะแล้วก็จะกดลงไป
ตำรับนี้จะเป็นตำรับบำรุงนะคะ
เราจะเอาไฟไว้ข้างล่างอันนี้ไว้ข้างบนนะคะ
ซึ่งก็จากภาพที่เห็นเลยค่ะ นำสมุนไพรต่างๆเรียงลงในโถค่ะ แล้วก็ตามด้วย
ตัวนี้นะคะ
ยาแห้ง
เสริมสมรรถภาพของผู้ชายดีมาก แล้วก็ผู้หญิงกินก็อารมณ์ดีค่ะ
เราจะนำสมุนไพรสดลงก่อนนะคะ
นอนผวาไงตกเตียง
แล้วก็ตามด้วยสมุนไพรแห้งค่ะ
โอ้เต็มขวดโหลครับ
จะพอดีค่ะ จะสวยนะคะ ตอนหนึ่งห่อหนึ่งโหล ถ่ายรูปโหลไปนะคะ ใช้โหลประมาณนี้
โอ้ จุกี่ลิตรอะครับโหลนี้
ตัวนี้ตกประมาณ2 ลิตรครึ่งค่ะ 2 ลิตรครึ่งโดยประมาณนะคะ ตัวนี้จะเป็นของผู้ว่าวิเชียรค่ะ ท่านให้ถ่ายวีดีโอ แล้วก็ส่งให้ท่านนะคะ
ใส่เหล้าแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้ง
ค่ะ ตอนนี้หมอมีของแถมให้ด้วยนะคะ หมอใส่วอดก้า ตัวนี้นะคะคือวอดก้า นะคะ วอดก้าสกัดจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้
โอ้โห
สรรพคุณทางยาสุดยอดมาก คือเอาตัวนี้ไปกลั่นนะคะ ไปกลั่นเป็นน้ำใสตัวนี้ ตัวนี้คือไวน์ ตัวนี้คือไวน์กัญชานะ หมอจะใส่ตัวนี้ลงไปก่อน ของวอดก้านะคะ อันนี้วอดก้าใส่ลงไปก่อน ห่อเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เหล้าขอให้เป็นรีเจนซี่ นะคะ ปลอดภัยที่สุดคือตัวนี้นะคะ ใส่รีเจนซี่นะคะ ใส่รีเจนซี่ วอดก้า แล้วก็รีเจนซี่ค่ะ
เราแผนกนม เพราะเราเป็นแอลกอฮอลิซึม ใช้ความไม่ดีให้เป็นประโยชน์
เสร็จแล้วน้ำผึ้งนะคะ
แผนกนม
แกน้ำผึ้ง
เสร็จแล้วจะเป็นตัวดองน้ำผึ้ง เราจะใส่2 2 2นะคะเผื่อไว้ ใส่เท่ากันนะคะใส่อะไรเท่าไหร่ จะใส่เท่านั้นเลยนะคะใส่สลับกัน สวยไหมคะ
กินแล้วเป็นอมตะไหมคะ
สวยอมตะค่ะดูหมอเป็นตัวอย่าง
เทียนดับ
ไปโดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวข้างในนู้น เดี๋ยวข้างในค่ะ
เราจะใส่สลับกัน2 2 2นะคะถ้า1ก็1หมดเลยถ้าเป็น โหลเล็ก ก็ได้อย่างละ1นะคะวอดก้า1อีเจนซี่1แล้วก็น้ำผึ้ง1ตัวนี้ดอง15วันกินได้เลย1ปีดีที่สุดแต่เราจะอดใจไม่ไหว นะคะ อดใจไม่ไหวกินก่อน
อุ้ย ต้องมีที่ใส่ด้วยนะ
เดี๋ยวให้เขาซึมแป๊บหนึ่งนะคะ สวยมากเลยอ่ะ อีเจนซี่ใส่
มันร้อนเลยมันเดือดปึ๊ด
ค่ะมันร้อนค่ะ คนยืนข้างๆหกแล้วนะ ให้มันขึ้นเท่ากันกับวอดก้าค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะได้ 2 2เท่ากัน
เนี่ยป๋าเราประมูลแล้วอ่ะทำไปซุกไว้ที่บ้านเขาขโมยกินแน่เลยป๋า
อ๋อนี่ของผู้ว่าค่ะไม่มีสิทธิ์
ได้ เดี๋ยวยางรถผู้ว่า
สลับค่ะใส่
โอ้ผู้ว่านี่ผู้ว่าจะ
เท่ากันนะคะใส่เท่ากันทยอยใส่เอเจนซี่ด้วยค่ะ
เป๊ะเลยเห็นแต่เงานี่ก็รู้แล้ว
อันนี้คือยาอายุวัฒนะ ดองเอาไว้นะคะ ยิ่งนานยิ่งดี ค่ะสลับหมุนเวียน เขาจะเป๊ะนะคะใส่ทยอยใส่ทีละนิดทีละนิดค่ะ เหมือนกับชงนะคะ ไงล่ะ
เดี๋ยวหวานจะเมาแล้ว
คล่องเลยนะ
เขย่าอย่างนี้ค่ะโอเคค่ะ สวยงามมากเลย มันจะดูดนะคะ เขาจะดูดน้ำผึ้งลงข้างล่างค่ะ
อันนี้เป็นตำรับการหมักนะคะกรณีใครที่ไม่รู้ว่าจะหมักอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีวอดก้ารีเจนซี่แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ
ผมใส่ทีเดียวเลยคุณหมอ
อย่างเงี้ยค่ะถูกแล้ว
สามารถหมักทั้งแบบ
อย่างเงี้ยค่ะ
เอาแห้งแล้วก็แบบสด
น้ำผึ้งก็ใส่ขวดเดียวหมดตุงเลย
มาหมัก ร่วมกันได้
เอาเทหมดเลยค่ะเขย่าหมดเลยค่ะ
นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเก็บไว้
2 2 2จำได้ไหมคะ
ดื่มได้ค่ะ
ไม่ยากค่ะ ถ้ากด